ครับ สวัสดีครับ น้อยโคกกลางครับ มื้อนี้สิพามาตามล่าหาบักม่วงสุกครับ ม่วงเชอรี่ครับ มื้อนี้เก็บม่วงสุกครับ นี่ครับ ตามล่าหาม่วงสุกนะครับ ก็สิมีบ่าวกอยกับบ่าวเอ็มนะครับ มันก็บ่ค่อยดกแล้วครับนี่ ช่วงนี้ เพราะว่ามันเก็บไปหลายรอบแล้วครับ มันเก็บหน่วยดิบไปรอบแรกนะครับ หน่วยใหญ่ แล้วก็ปล่อยไว้ให้มันสุกนะครับ ก็มาเก็บเอาหน่วยสุก นี่แหละครับ วิธีการเก็บหน่วยสุก บ่าวกอย สวัสดี สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชม บ่าวกอยเป็นผู้ถือไม้นะครับ แผนกถือไม้นะครับ หน่วยใดถึงก็เด็ดเอานะครับ เดี๋ยวเราเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีตอนเช้า
สวัสดีตอนเช้าเพิ่นว่าครับ นักศึกษาครับ เดี๋ยวเรานี่มาเก็บบักม่วงนะครับ ก็สิใส่รถจังซี่นะครับ เก็บแล้วก็ใส่บล็อกนะครับ บักม่วงสุก บ่คือบักม่วงดิบนะครับ นี่ครับ ก็สิแยก ซุมนี้ก็สิเป็นหน่วยที่ว่ายังแก่นๆอยู่นะครับ ซุมนี้ ตัวนี้สิหน่วยสิอยากเละจักหน่อยนะครับ คือว่าบ่งามนะครับ แยกนะครับ ครับ บ่าวกอยก็สิต่อย เอา ตามล่าหาม่วงสุกเอา เก็บไปหลายรอบแล้วครับ ม่วงสุกนี่เก็บได้หลายตันนะครับนี่ พอไปหน่วยสุก ต่อยพี่ให้น้องเบิ่งดู บ่าวกอย โอ้ อยู่ในแท้เนาะ ส่องบ่เห็นดอก นี่ครับ นี่ครับ วิธีการต่อยไม้ก็สิเป็นที่ นี่ครับ เพิ่นสิเอาเหล็ก เฮ็ดเหล็ก เอาฮูเข้าไปกอแล้วครับ ซ่าๆนะดอก ให้พี่น้องเบิ่งนำแนวอธิบายนะ <laughs> บ่าวกอยนี่ เร็ว เฮ็ดเร็ว นี่ครับ ได้ก็มาเทลง นี่นะครับ ก็สิเอา บ้านเฮาก็เฮ็ดได้ครับ ไปดัดแปลงใส่ อันนี้เพิ่นเฮ็ดมันห่างนะครับนี่ เฮาก็เอาถุงแยงมาแล้วก็เฮ็ดเป็นเหล็กเป็นง่ามนะครับ ยามเฮาเอาเข้าก็เอาหน่วยมัน เอากอเข้าหน่วยมันเข้าไปนี่ ขวดมันก็สิถืกนี่นะครับ ดึงปั๊บมันก็ตกปุ๊กลงในนี่แล้วครับนี่ นี่ครับ ก็ประดิษฐ์ใส่ครับ คนไทยเนี่ยครับ ประดิษฐ์นี่ คนไทยเป็นคนประดิษฐ์ครับ คนอิสราเอลบ่นี่ดอกครับ บ่ฮู้จักดอก มีแต่คนไทยแหละประดิษฐ์ ก็ผมก็เก็บบักม่วงอยู่กับแขกครับ ถอยรถตอนนี้แขกก็เริ่มมาแล้วครับ นี่ครับ เบิ่งซ่าๆ บ่าวกอย อย่าฟ้าวดึง ให้พี่ๆน้องๆเบิ่งดูนี่ นี่ครับ ดึงปั๊บตกปุ๊ก นั่นครับ มันก็สิตกลงไปเลยครับ นี่นะครับ ก็สิประมาณนี้แหละ เก็บม่วงสุก คนไทยแหละครับ ประดิษฐ์ แต่ก่อนเพิ่นให้เอานั่นมาเฮ็ดครับ มันซ่า นี่เร็วครับ ซ่าๆ หน่วยนี้ก็ได้ พี่น้องเบิ่งดูนี่ นี่ครับ เดี๋ยวๆ โอ้ บ่ทันครับ กล้องไปบ่ทัน ตามล่าหาหน่วยสุกครับ มันเก็บ ต้องเก็บซุมื้อนะครับ เพราะว่าเพิ่นต้องการเก็บให้ได้หลายนะครับ มื้อนี้ นี่ครับ เบิ่ง พุ่น หล่นนำพื้นครับ บ่ต้องเสียดาย หน่วยหล่นพื้นนี่บ่เอาครับ หน่วยหล่นพื้นนี่ถิ่มเลยครับ นี่แหละครับ มันเก็บถิ่มเลยครับ หน่วยหล่นพื้นนี่ครับ มันเก็บบ่ทัน เฮาก็ต้องถิ่มนะครับ มันเก็บบ่ทัน นี่ครับ ที่ต้องการเก็บไปขายหน่วยสุกนะครับ มันหล่นพื้นก็บ่เอาครับ หลายครับ หลาย พันธุ์เชอร์รี่ครับ แต่บางพื้นที่อาจจะเอิ้นบ่คือกันนะครับ แต่ละพันธุ์แต่ก็เป็นมะม่วงอิสราเอลคือกันนะครับ แต่อยู่นี่ คิบุตซ์นี่เพิ่นพาเอิ้นว่าเชอร์รี่นะครับ เนี่ยครับ ก็เข้าพุ้นละร่องนะครับ หน่วยนี้ก็สุกครับนี่ นี่ครับ หน่วยนี้ก็สุก อันนี้ต่ำๆ ก็สิเด็ดเอาเลยครับนี่ นี่ครับ ทางนี้เป็นบ่าวเอ็มครับ บ่าวเอ็มอุดรครับ บ่าวเอ็มอุดรขับอังการาครับ นี่ครับ ขับอังการา รถอังการาก็สิประมาณนี้นะครับนี่ บ้านเฮาก็ลองไปประดิษฐ์ใส่เบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับ รถอังการาก็สิเป็นซี่นะครับ เพิ่นก็สิเอาล้อเฮ็ดเป็นสี่ล้อนะครับ แล้วก็ดัดแปลงขึ้นมานะครับ เฮ็ดร่อง เทิงเฮ็ดเป็นร่องนะครับ ใส่บล็อกไว้นะครับนี่
รีวิวอังการาวะ
อังการาอยู่บักม่วงสุกครับนี่ เอาไว้ถ้าเก็บบักม่วงสุกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ทางนี้สิเฮ็ดสามคนนะครับ มีแอฟริกาสองนะครับ กับบ่าวเอ็มผู้หนึ่ง เอาสวัสดีเอฟซีนะ บ่าวเอ็ม
สวัสดีครับผม มาเบิ่งม่วงสุกอะไรเลย
ม่วงสุก
อันนี้หน่วยสิบ่เอาครับผม มันเบียม มัน
เอาแยก
มันแยกครับผม
แยกขายอีกราคาหนึ่ง
อันนี้ราคาหนึ่ง อันนี้ราคาอยากตก
เออ ราคาถูก
ราคาคือตัวนี้มันสิเป็นแก่นๆ ครับผม มันสิสุก มันสิ
หน่วยนี้สุกแบบสุกใหม่ๆ นะครับ
สุกใหม่ๆ สุกงามครับผม เอฟเฟ เอฟเฟ
ยาเฟ่ ยาเฟ่ สุกใหม่ๆ ครับ
สุกใหม่
บ่าวเอ็มว่า อันนี้คือคัดแยกนะครับ นี่ครับ แยก
นี่งามเลย
งามครับ
บ่งามครับ อันนี้ขายได้ราคาดี
คนละราคานะครับ บ่าวเอ็มกะแผนกนะครับ นี่ครับ มาฮอดหัวร่องแล้วก็สิลงไว้ในฮ่มครับ เดี๋ยวก็สิเอารถมาอ้อมเอานะครับ นี่ครับ แยกไว้ในฮ่ม เอาตั้งไว้ในฮ่มสิแหละครับ
ตั้งไว้ในฮ่ม ของฮ่มไว้ งามตรงนี้
เอาตั้งไว้ในฮ่ม บัดนี้เก็บแล้วสวนนี้ก็ค่อยสิเอารถมาแก้วนะครับ เอารถคาวาซากิมาแก้ว เอาซิมเป่าขึ้นไปนะครับ ไปเก็บไม้ เข้าไปร่องไม้จังซี่นะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ การเฮ็ดงานของคนไทยในอิสราเอลนะครับ
ผู้ใดอยากกินมะม่วงสุกมาเอาเลยครับผม
ผู้ใดอยากกินมะม่วงสุกก็มาเอาครับ นำบ่าวเอ็มอยู่นิลวิทย์นี่แหละครับ หลายช่วงนี้ เก็บซุมื้อครับมะม่วงสุกเนี่ย ได้มื้อละประมาณรถปิกอัพหนึ่งนี่ครับ เก็บมะม่วงสุก ฝั่งนี้ก็เก็บสองครับ ทางนี้มันแอฟริกาครับ ขับอังการาครับ
ขายได้เงาความร้อนเลย
นี่ครับ สวนก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ เข้ามาบรรยากาศตอนเช้าๆ ครับ มันอยากย้อนแสงจักหน่อยครับ ยาวลงไปนี่ก็เป็นป่าม่วงเบิดแล้วครับนี่ แต่ว่าพันธุ์แต่ละพันธุ์ก็เป็นสวนไผสวนมันนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์เชอร์รี่ครับ นี่แหละครับ บางคนก็พี่ๆน้องๆ บางคนก็ส่งมาถามนะครับ อันที่น้อยโคกกลางก็สิตอบบ่ค่อยทันนะครับ ช่วงนี้งานหลายจักหน่อยครับ ก็ระยะห่างของแถวสินะครับ ของแถวนี่ครับ เข้าไปข้างใน เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งแถวที่ว่างๆนะครับ นี่ครับ ระยะห่างของแถวต้นบักม่วงนะครับ ก็แล้วแต่พันธุ์อีกนะครับ แล้วแต่พันธุ์ของบักม่วงนะครับ เพิ่นสิใส่ส่ำใด นี่ครับ ระยะห่างของแถวนี่นะครับ ตัวนี้ก็ 5 เมตรถึง 6 เมตรครับ บางพันธุ์ก็ใส่ 5 เมตร 20 สินะครับ เพราะว่าบ้านนี้เพิ่นเอาใส่แบบว่า เพิ่นเฮ็ดร่องแล้วเพิ่นก็ลงไปใน GPS นะครับ ลงใน GPS ที่ว่าฉีดยานะครับ ใส่รถฉีดยาใส่ GPS นะครับ วัดแรงดันพร้อม แต่ละสวนนี่ลงก็คือว่าบันทึกไว้ว่าสวนนี่กว้างเท่าใด ยาวเท่าใดครับ นี่ในร่องครับ ระยะร่องนี่ ตัวนี้ 6 เมตรครับ ตัวนี้ ร่องนี้ครับ 6 เมตร ป่าบักเชอรี่นี่ 6 เมตรครับ ถ้าเป็นป่าบักกิกนี่ก็ 5 เมตรครับ 5 เมตร 20 สินะครับ แต่ว่าเชอรี่ตัวปลูกใหม่เพิ่นมาเฮ็ดเป็น 5 เมตรแล้วครับ นี่ครับ ระยะห่างของในร่องนะครับ ก็พี่ๆน้องๆไปลองเฮ็ดเบิ่งบ้านเฮานะครับ หรือว่าผู้ใดพื้นที่หลายสิไปปลูกก็ขยับออกก็ได้ครับ 7 เมตร 8 เมตรก็ได้ครับ บ่เป็นหยัง แล้วแต่ความสะดวกของเฮานะครับ แต่บ้านนี้เขาเจ้าจะใช้รถ คือว่าใช้พื้นที่แบบให้คุ้มค่าเลยนะครับ เขาเจ้าสิปลูกกันถี่ยิบเลยครับ ระยะห่างคือว่าตามมาตรฐานเลยนะครับ ของด็อกเตอร์เลยครับ บาดนี้ระยะห่างของต้นบาดนี้ครับ นี่ครับ ถ้าเป็นเชอรี่ป่านี่นะครับ ระยะห่างของต้นนี่ ตัวนี้ประมาณ 3 เมตรครับ ระยะห่างนี่ครับ 3 เมตรครับ เชอรี่นี่ ตัวนี้ ป่านี่ครับ ปลูกส่ำกันกับป่าใหม่ป่าน้อยนะครับ ปลูกระยะห่าง 3 เมตรเลยครับ พันธุ์เชอรี่ ถ้าเป็นอีกพันธุ์หนึ่งก็สิปลูกขยับออกอีกนะครับ แล้วแต่พันธุ์นะครับ นี่ครับ ระยะห่างของต้นครับนี่ ห่างกันนะครับ 3 เมตรถึง 4 เมตรนะครับ 3 เมตร 4 เมตร เต็มที่นะครับ เพิ่นบ่เฮ็ดห่างหลายนะครับ บ้านนี้ ก็แถวหนึ่งก็หลายร้อยต้นนะครับ แถวหนึ่งนี่ สุดแถวนี่ครับ เพิ่นสิปลูกถี่นะครับ เพราะว่าเพิ่นตัดแต่งทุกปีนะครับ มันสิบ่สูงครับ ตัวนี้เก็บแล้วแล้วก็สิเอารถมาตัดนะครับ มาตัดมาแต่ง มาตัดมาแต่งอีกนะครับ มันก็สิบ่ได้ฮกแบบนี้นะครับ มันก็สิโล่งเลยนะครับ เอารถมาตัดเบิดให้มันแตกยอด แตกยอดออก ออกหน่วยใหม่นะครับ ออกดอกใหม่นะครับ ฮอดปีใหม่ ดกครับ ดกอีหลีเชอรี่ครับ ปีนี้ ดกคักดกแน่ครับ เพราะว่ามันได้เก็บไปหลายรอบแล้วนะครับ ที่เห็นซ้ำนี่ก็ยังเหลือซ้ำนี่แหละครับ ขนาดเก็บไปหลายรอบแล้วครับ นี่ครับมันก็สิมีหน่วยสุกแซมๆมาสินะครับก็มาเก็บออกครับมาเก็บก็ล้นถิ่มนะครับนี่ นี่ครับ มันก็ต้องเก็บออกหน่วยสุกขายหน่วยสุกก็ขายได้ครับ แต่ว่าเพิ่นบ่นิยมเก็บเพราะว่ามันสิเสียหลายนะครับถ้าเก็บหน่วยสุกนี่คือว่า เขาเก็บบ่ทันนะครับมันก็สิล้นพื้นนะครับ นี่ครับดกคักดกเนี่ยดกจนฮอดขี้ดินเลยครับเบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับดกหลายจนจูดินมับเลยครับ ฮอดพื้นเลยครับ นี่ครับ ดกฮอดขี้ดินเลยครับ นี่แหละครับพี่ๆน้องๆบ้านเฮาก็ลองไปปรับใส่เบิ่งนะครับเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ พอได้ไปเฮ็ดบ้านเฮาผู้ใดสิปลูกม่วงเฮ็ดสวนปลูกม่วงนะครับ ลองไปศึกษาเบิ่งนะครับ นี่แหละครับ การทำงานของคนไทยในอิสราเอลก็ได้ครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ เอาไปใช้นะครับ ปรับใช้ในบ้านเฮานะครับ ปรับใช้ได้ครับบ้านเฮาอาจสิปลูกห่างกว่านี้นะครับ เพราะว่าพื้นที่มันบ่คือกันนะครับการให้ยาการดูแลมันบ่คือกันนะครับก็แล้วแต่ ที่ว่า บ้านเฮาสิเฮ็ดแบบใดจังซี่นะครับ
นะครับ
นี่ครับบ่าวเอ็มเพิ่นก็ สิมาโซนะครับโซม่วงสุกครับหน่วยใหญ่หน่วยใหญ่บ่าวเอ็มเรียกหน่วยใหญ่นะ เพิ่นครับหน่วยนี้
นี่ครับผม อันนี้สายพันธุ์เชอร์รี่ครับผม
หน่วยใหญ่งามๆครับ
สายพันธุ์เชอร์รี่นี่มันสิแซ่บอมเปียกมันสิบาง กินเข้าไปกรอบครับผมล้างให้ดีแล้วกัดกินข้าวเปียกเลยครับเนี่ย
ล่างดีก็กินฮอดเปียกก็ได้เพิ่นว่า
บ่มีฝาดบ่คือยังบักม่วงบ้านเฮาบักม่วงบ้านเฮามันสิเปียกหนาครับ เนื้อมันสิ นุ่มหวานหอม บ่มีเส้น บ่คือยังบักม่วงแก้วบ้านเฮาครับ นี่ครับ ขนาดบักม่วงสิ รุ่นแบบว่ามันสิกำลังแซ่บ
หน่วยใหญ่ครับหน่วยใหญ่ ครับวันนี้ก็สิขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับผมก็สิได้ไปถอยบักม่วงให้แขกนะครับแขกเก็บม่วงอีกอยู่ป่าหนึงนะครับ อันนี้ก็มา เบิ่งน้ำเบาเอ็มซื่อๆนะครับเบาเอ็มเบาก่อยนะครับเบิ่งน้ำเด็กน้อยซื่อ ครับขอสวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดี
ครับสวัสดีครับผม